หลังจากที่เราสามารถจัดการโซลาแมกดาลอสได้แล้ว ก็ได้เข้าสู่วันที่ 21 ซึ่งในวันที่ 21 ถึงวันที่ 23 ผมนั้นก็ได้ฟาร์มอย่างจริงจังเพื่อหาวัตถุดิบในการทำชุดเกราะ และวัตถุดิบในการทำชุดเกราะตัวแรกนั่นก็คือปาตีนโกลด์ไรเดอร์บอกได้เลยตัวนี้ทำเอาผมหัวร้อนจัดๆตัวที่2เกตกิลอสหรือแม่เฮียอ้าวพี่ฮะพี่ฮะไหนพี่บอกพี่ทำสัญญาในการเป็นพันธมิตรกันแล้วฮะอ๋อสัญญามันหมดอายุไปแล้วนะน้องเดี๋ยวพี่เข้าไปต่อสัญญากันใหม่ตัวที่ 3 อุลากัน ซึ่งตัวนี้บอกได้เลยว่าง่ายจัดๆแถมผมยังโชคดีมีเครื่องบินจากที่ไหนไม่รู้บินมาปล่อยระเบิดช่วยผมบอกได้เลย easy สุดๆเข้าสู่วันที่ 24 ถึงวันที่ 25 ผมนั้นก็สามารถสร้างชุดเกราะได้แล้วแถมผมนั้นยังสามารถสร้างชุดเกราะให้น้องแมวใหม่อีกด้วยบอกได้เลยเท่จัดๆนี่มันนักรบกระดูกนี่นะแกน่ะส่งของมีค่ามากกว่า 5,000 มาเดี๋ยวนี้แต่ชุดของกระผมนั้นก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์เนื่องจากชิ้นส่วนของแขนนั้นยังขาดวัตถุดิบจากเดียบอสดำและผมนั้นก็ไม่สามารถหาเดียบอสดำได้ด้วยในตอนนี้เนื่องจากว่าใน quest และใน map เดียบอสดำของผมนั้นยังไม่ปรากฏตัวขึ้นมาเลยนั่นจึงทำให้ผมนั้นต้องฟาร์มเกราะส่วนแขนของเนกิกันเต้มาใช้แทนก่อนแต่ก่อนที่ผมจะไปตีเนกิกันเต้ผมนั้นก็ได้มองเห็นว่า quest special ของผมนั้นสามารถทำได้แล้วแต่ผมนั้นก็ยังไม่ทำและได้มุ่งหน้าสู่การตีเนกิกันเต้อีกครั้งซึ่งในการต่อสู้รอบนี้กับเนกิกันเต้ผมบอกได้เลยว่าไม่ยากแถมแอบง่ายแบบแปลกๆด้วยซ้ำและถ้าใครหาเทคนิคในการต่อสู้รอบนี้ของผมแล้วก็บอกเลยผมวิ่งอ้อมตีจากทางด้านหลังอย่างเดียวจากนั้นก็ชนะพี่ฮะพี่ฮะว่าแต่แสงอะไรอยู่ตรงพื้นเหรอฮะอ๋อไม่มีอะไรหรอกน้องมันก็แค่ไฟฟ้าสถิตเฉยๆนะและในที่สุดผมก็สามารถทำเกราะชิ้นสุดท้ายมาได้เข้าสู่วันที่ 26 ถึง 28 ผมนั้นก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากการวิ่งตีมอนและฟาร์มของที่จำเป็นไว้ให้ได้เยอะมากที่สุดและก็ไล่เก็บร่องรอยของ Elder Dragon อีกตัวด้วยแต่ในระหว่างนั้นเองคุณดูความน่ารักนี่สิครับ โอ้ยพี่ครับไอแตงกวาดองมันจะกินผมเนื่องด้วยเหตุการณ์บางอย่างผมจึงได้ตัดสินใจที่จะมาฟาร์มของที่ Coral Highland แต่แล้วก็ได้มีพรหมลิขิตทำให้เฮาได้กลับมาพบกันอีกครั้งเฮ้ยมันบ่แมนมันบ่ใช่ใช่รับบ่ได้เฮ้ยคุณดูนี่สิครับขนาดคิวบิดยังมีคู่แล้วไอล่ะยังไม่มีใครมาเคียงคู่บ้างเลยน้องครับน้องครับพี่มีของขวัญมาให้ลาบะคูม เข้าสู่วันที่ 29 ถึงวันที่ 33 ผมนั้นก็ได้กลับมาเก็บร่องรอยที่ Ancient Forest เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือผมนั้นก็ยังไม่มีใคร ผมจึงได้ตั้งใจว่าวันนี้จะต้องเก็บรวบรวมร่องรอยของ Elder Dragon ให้ครบ ซึ่งเอาจริงๆก็ครบนั่นแหละ และก่อนจะจากไปก็ได้ไอ้เจ้าไก่แจ้มาเป็นของขวัญด้วย จากนั้นเราจึงได้ออกเดินทางไปที่ White Spire Waste เพื่อรวบรวมร่องรอยของ Elder Dragon อีกตัว แต่ในระหว่างนั้นเอง เราก็ได้พบเข้ากับเดียบอสตัวสีดำในที่สุด หลังจากนั้นหนังก็กินเวลามือไปนานพอสมควร จนในที่สุดเราก็สามารถจับมาได้ และหลังจากนั้นผมก็ได้ทำการรีบหาร่องรอยส่วนที่เหลือของ Elder Dragon จนได้ครบ จากนั้นผมจึงได้กลับมาที่หมู่บ้าน และได้สร้างดาบใหญ่เล่มใหม่ขึ้นมา และคนที่จะเป็นหนูลองยาของดาบผมคนแรกนั่นก็คือเดวิลโจหรือเจ้าแตงกวาดองนั่นเอง เอาจริงๆไม่ใช่อะไรหรอก ผมแค่อยากรู้ว่า special quest มันคืออะไรแค่นั้นเอง แต่พอกดเข้าไปแล้วเป็นเดวิลโจ มันก็เลยทำให้ผมคิดถึงตอนเล่นภาค 3 RD ผมก็เลยอยากลองกลับมาตีพี่แกแค่นั้นเอง และอีกอย่างผมค่อนข้างชอบชุดพี่แกและอาวุธด้วย จากนั้นผมก็เลยตัดจบแบบละครไทย เข้าสู่วันที่ 34 ในที่สุดผมก็ได้เจอเข้ากับ Elder Dragon ตัวที่ 2 คูชลาดาโอลาบอกเลยตอนอยู่ในภาค Freedom พี่แกจัดได้เลยว่าเป็นตัวที่น่ารำคาญมากๆ และก็เอาลงยากมากๆด้วย เนื่องจากพี่แกนั้นมีเกราะลม จะเข้าไปตีทีไรก็กระเด็นออก แต่พอมาอยู่ในภาค World ผมรู้สึกว่าพี่แกโดน nerf ลงยังไงไม่รู้นะ ซึ่งเทคนิคในการชนะแบบ easy นั่นก็คือ เตรียมแฟลชมาเยอะๆ และค่อยเอาไว้ใช้ตอนที่พี่แกบินอย่างเดียว รับรองชนะแบบ easy แน่นอน เข้าสู่วันที่ 35 ซึ่งวันนี้เป็นวันที่พิเศษกว่าวันอื่นๆ เนื่องจากว่าผมนั้นได้จังไรลง mod ในการดูว่ามอนตัวนั้นแพ้ธาตุอะไร ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า mod นี้มันจะโกงเกมมากไปหรือเปล่า เพราะเท่าที่ผมดูมาตารางธาตุมันก็ไม่ต่างกับภาค Monster Hunter Now เลย หลังจากนั้นผมจึงได้สร้างดาบธาตุน้ำขึ้นมาอีกเล่ม และเกาะส่วนแขนเซตนี้ด้วย แต่ผมลืมอัด หลังจากนั้นผมจึงได้ออกเดินทางไปต่อสู้กับ Elder Dragon ตัวสุดท้าย T.O. Star ซึ่งก็ไม่มีอะไรมาก เจอผมใช้ combo ล้มเทพไปถึงกับจอด หลังจากนั้นผมก็ได้ใช้เวลาวันที่ 36 ถึงวันที่ 39 ในการฟาร์มสิ่งของต่างๆ รวมถึง Deviljho ด้วย และในที่สุดผมก็ได้ดาบพี่โจมาสักที เข้าสู่วันที่ 40 ในที่สุดเราก็ได้รู้ถึงแหล่งพลังงานอันมหาศาล ที่ได้ดึงดูดเหล่า Elder Dragon ให้เดินทางมาที่นี่ เรานั้นจึงได้ออกไปสำรวจกับลุงกาโดและพี่ผมเปีย ว่าในใจกลางของ Elder Recess นั้นมีอะไร ซึ่งในระหว่างการเดินทาง พี่ผมเปียก็ได้เล่าให้เราฟังว่าเหล่า Elder Dragon ที่ได้พากันมาตายที่ Rotten Vale หลังจากที่พวกมันตายมันจะกลายเป็นพลังงาน Bio Energy เพื่อเป็นพลังงานหล่อเลี้ยงให้กับพื้นที่ด้านบนของ Coral Highland แต่หลังๆมานี้พลังงานเหล่านั้นกลับดันมาอยู่ที่ Elder Recess แทน ซึ่งสุดสายปลายน้ำนี้มีคำตอบ และนั่นก็คือมังกรโบราณปริศนา ที่ได้ปล่อยฟีโรโมนเพื่อล่อให้เหล่า Elder Dragon ให้มาตายใกล้ๆมัน เพื่อที่มันนั้นจะได้ดูดซับพลัง Bio Energy ที่บริสุทธิ์และสามารถกำเนิดชีวิตตัวเองขึ้นมาได้ นี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมโซลาแมกดาลอสและเหล่า Elder Dragon ตัวอื่นๆ ไม่ยอมไปตายที่ Rotten Vale และหลังจากนั้นพี่ผมเปียก็เลยโดนปล่อยพลังคลื่นเต๋าใส่ข้อหารู้มาก เหล่านั้นจึงได้ออกตัวช่วย เพื่อให้ลุงกาโดนั้นแบกพี่ผมเปียไปอยู่ในที่ปลอดภัย ส่วนเรานั้นก็จะได้ใช้บังไคปล่อยเกสึกะเทนโชใส่ ซึ่งขอบอกได้เลยว่าถึงจะเป็นบอสตัวสุดท้ายของภาค แต่พี่แกนั้นก็ไม่ได้โหดแบบเวอร์วังอลังการ ซึ่งนั่นก็อาจจะเพราะว่าพี่แกนั้นเพิ่งเกิดเองก็ได้ นั่นจึงทำให้เรานั้นสามารถเอาชนะแบบ easy มาได้ หลังจากนั้นก็ได้มีงานเลี้ยงฉลอง และได้ตั้งชื่อให้กับมังกร Elder Dragon ตัวใหม่นั่นก็คือซีนูจิวาเข้าสู่วันที่ 41 ถึง 42 เรานั้นก็ได้พบสิ่งแปลกประหลาด และเหตุการณ์บางอย่าง ซึ่งเรานั้นก็ได้รับหน้าที่ให้รับบทเป็นแกเล่าที่ได้ข้ามมิติมาเพื่อกำจัดเหล่าภูตผีปีศาจและเอาเป็นว่าเราพูดกันพอแค่นี้เถอะ ผมไม่อยากพูดเยอะเพราะเห็นเขาพูดกันว่าช่วงนี้ของวิดีโอเกมติดลิขสิทธิ์เยอะมาก โอเคกลับเข้าเนื้อเรื่องกันต่อหลังจากที่เราสามารถจบเหตุการณ์ทั้งหมดลงไปได้ ก็ได้เข้าสู่วันที่ 43 ถึง 25 เรานั้นก็ได้รับภารกิจในการไปสำรวจ Ancient Forest เนื่องจากเกิดเหตุการณ์ผิดปกติ และนั่นก็คือเลจิน่าที่เข้ามาอยู่ใน Ancient Forest ซึ่งตามความเป็นจริง มันควรจะอยู่ที่ Coral Highland มากกว่า ก่อนที่เรานั้นจะได้พบเข้ากับ monster ปริศนา และยินดีต้อนรับเข้าสู่ Monster Hunter World Iceborne เพื่อไขปริศนาต่างๆ เราจึงได้ออกเดินทางตามเลจิน่าไป และได้พบเข้ากับเกาะแห่งใหม่ ซึ่งเรานั้นก็ได้รับการต้อนรับจากเจ้าบ้านเป็นอย่างดี และนั่นก็คือเบโอโทดัสหรือปลาพญานาค กดคอมเมนต์ 99 และสาธุไว้นะครับ รับรองพรุ่งนี้ไม่ถูกหวยแน่นอน บอกได้เลยว่าตัวนี้เป็นตัวที่น่ารำคาญจัดๆ หลังจากที่เราสามารถจัดการได้แล้ว เรานั้นจึงได้ตั้งหลักปักฐานขึ้นมาใหม่อีกที และได้ตั้งชื่อเมืองว่าเซเลนาซึ่งคนที่ได้รับมอบหมายให้เป็นผู้นำแห่งใหม่นั้นได้แก่พ่อหนุ่มโทนี่จาของเรานั่นเอง ซึ่งเอาจริงๆพี่แกก็เป็นเด็กเส้นนั่นแหละ ไม่แปลกที่จะได้ตำแหน่งนี้หยอกหยอกและสถานที่ล่าแห่งใหม่มีชื่อว่าฮอฟอร์ลีดหลังจากนั้นเราจึงได้รับภารกิจในการออกสำรวจพื้นที่แห่งใหม่ เพื่อกำจัด monster ที่เป็นอันตรายต่อการสำรวจ และคณะเดินทางมาจากเมืองแอสเตล่าที่จะมาถึง และเราก็ได้เข้าต่อสู้กับบานบาโล ซึ่งผมก็ขอบอกเลยว่าถ้าซันต้าคนไหนทำกวางเรนเดียร์หลุดก็กรุณามารับคืนด้วยนะครับ แม่มโหดชิบหาย ก็ว่าอยู่ทำไมพี่แกสามารถบรรทุกของหนักๆ และสามารถไปส่งของกับซานต้าได้ตลอดทั้งคืน อย่าลืมนะครับซานต้าคนไหนทำกวางเรนเดียร์หลุดกรุณาติดต่อมารับคืนด้วย ผมจับไว้ให้แล้ว ซึ่งต้องขอบอกเลยว่ามอนหลังจากที่เข้าไอซ์บอลมา มีแต่ตัวที่น่ารำคาญขึ้นเป็นอย่างมาก ซึ่งตัวที่ผมยกให้เป็นโนหนึ่งเรื่องความน่ารำคาญนั่นก็คือไวเปอร์โทบิคาดาชิ เอะอะก็พิษเอะอะก็พีษจนผมสามารถกินนูเบอร์รี่จนหมดได้ในเกมนี้ หลังจากที่เราสามารถจัดการ monster ที่เป็นอันตรายประจำถิ่นลงไปได้ จากนั้นเราจึงได้และก็เข็ม หลังจากเหตุการณ์ทั้งหมดพวกเราก็ได้ค้นพบกองเรือที่ 1 ที่เคยออกมาสำรวจพื้นที่แห่งนี้ก่อนเรา และได้สูญหายไปเหลือเพียงแต่ข้อมูลอะไรบางอย่างไว้ให้ ซึ่งภายในข้อความที่ถูกทิ้งไว้นั้นบอกไว้ว่ามีบทเพลงบางอย่างที่ทำให้เหล่า monster นั้นคลุ้มคลั่ง จากนั้นก็ได้เกิดเหตุการณ์ขึ้นที่เมืองแอสเตล่า Commander จึงเรียกให้เหล่า hunter ทุกคนกลับมาที่เมือง และเพื่อสานต่อการสำรวจของคู่หูเรา เหล่านั้นจึงได้อยู่ที่นี่เพื่อสำรวจสิ่งที่น่าสงสัยต่อ เข้าสู่วันที่ 46 เหล่านั้นก็ถูกเรียกตัวให้กลับไปที่เมืองแอสเตลาเนื่องจากได้ค้นพบ monster กลายพันธุ์ที่อาจเกิดขึ้นจากเหตุการณ์เลเจน่าคอสซิ่งซึ่งตัวแรกที่เราต้องออกไปกำจัดนั่นก็คือ เจ้ากระปูมีปีกนั่นเอง ซึ่งรอบนี้พี่แกมาพร้อมกับความสามารถที่ทำให้เรานั้นสลบได้ด้วย ซึ่งก็ตามระเบียบความสามารถแค่นี้ไม่สามารถกำจัดเราได้หรอก นั่นจึงทำให้เราสามารถเอาชนะแบบ easy มาได้ เข้าสู่วันที่ 47 ตัวที่ 2 ที่เราต้องกำจัดนั่นก็คือพูเกพูเก้หรือตุ๊กแกมีปีกนั่นเอง ซึ่งรอบนี้พี่แกมาพร้อมกับความสามารถที่พ่นน้ำออกจากหางได้ นั่นไม่ใช่หางของข้าแต่มันคือ หลังจากที่เราสามารถจัดการ monster กลายพันธุ์ลงไปได้ ก็ได้เข้าสู่วันที่ 48-50 ก็ได้มีข้อความส่งถึงเรานั่นก็คือ ในระหว่างที่คุณยายกำลังสำรวจจุดที่เรือล่มของกองเรือที่ 1 อยู่ จู่ๆก็ได้มีการปรากฏตัวของบาริออตขึ้น นั่นจึงทำให้พวกเขานั้นไม่สามารถสำรวจต่อได้ เรานั้นจึงต้องกลับไปที่เซเลนาเพื่อไปกำจัดบาริออตซึ่งก็ตามระเบียบ เราไม่สามารถสู้บาริออตได้เลย ไม่ว่าจะเป็นดาบคู่คาตานะ หรือหอกโลผมก็ไม่สามารถเอาชนะบาริออตได้เลยเนื่องจากว่าพี่แกโหดจัดๆและผมยอมรับตรงๆว่าเสียงพี่แกทำให้ผมหล่นมากทำเอาผมตกใจไปหลายช็อตไม่รู้จะเอาชนะพี่แกยังไง ในใจผมก็ได้เอาแต่คิดว่าอยากจะยิงสัญญาณ SOS ให้คนมาช่วย แต่ติดอยู่อย่างเดียวนั่นก็คือ ผมไม่มีเน็ต เนื่องจากว่าเน็ตมือถือผมนั้นเป็นเน็ตที่มีความเร็วจำกัด ถ้าใช้ครบ 50 กิกเมื่อไหร่แล้วก็ความชัดระดับ 144p ใน YouTube ผมยังดูไม่ได้เลย นั่นจึงทำให้ผมตัดสินใจที่จะเริ่มกลับมาฟาร์มชุดเกราะเหมือนเดิม ซึ่งชุดเกราะที่ผมจะใช้รอบนี้นั่นก็คือชุดเกราะที่อยู่ในระดับ Master Rank แต่เป็นแค่ชุดเกราะของพวกเกตกิลอสหรือชุดเกราะกระดูกธรรมดาเฉยๆนะครับ ไม่ใช่ชุดเกราะบอสใหญ่ๆอะไรพวกนั้น ซึ่งเอาจริงๆไม่ใช่อะไรหรอก ผมแค่สู้กับพวกบันบาโลหรือปลาพญานาคไม่ไหวแค่นั้นเอง ซึ่งที่เห็นผมบอกว่า easy จริง ๆ แล้วผมแค่ acting นะ พอเอาเข้าจริง ๆ ก็เอาผมเลือดตาแทบกระเด็นเหมือนกันเลย หลังจากที่ผมสามารถทำชุดเกราะได้แล้วก็ได้เข้าสู่วันที่ 51 ซึ่งผมนั้นก็สามารถจัดการบาริออตได้แล้ว แต่ผมนั้นดันลืมอัด เหลือเพียงแค่รูปภาพเป็นหลักฐานให้ทุกคนดูว่าผมสามารถจัดการบาริออตได้แล้วจริงๆ ซึ่งถ้าใครไม่เชื่อผมจะเล่นให้คุณดูอีกรอบพร้อมกับเสียงจอยอันน่าหรรษาของผม
อุ้ยเจ็บ เจ็บนี่ไง follow me เหรอ follow me เหรอ I can move I can move มันแปลว่าอะไรวะ I can move วะ กูอยู่ไหนวะเนี่ย สวย อ๋อ ไอ้สัตว์กูร่วง ไอ้เหี้ยกูร่วงแม่เย็ด โอ้โห ได้เวลาหลับแล้วนะหนู หนึ่ง สอง เรียบร้อย จบ มันเป็นเทคติกครับ มันเป็นเทคติก
Threat eliminated.
เอาเดา
Let's find those two and complete our mission.
มันคือแท็กติกนะ
ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการเอาชีวิตรอดในเกม Monster Hunter World ใน 51 วัน หากคุณชอบคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ